สาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรสมมุติว่าการลักหลับเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรการหมกมุ่นมากเกินไปในในมุมมองของพี่นะ
อืม หรืออยากจะตื่นเต้น
มุมมองของพี่เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าคือไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นใครก็แล้วแต่เวลาจะไปลักหลับเนี่ยหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นสิ่งที่มาจากจิตวิทยาอย่างแรกก็คือว่า
เออ ครับ ครับ
อยากสำเร็จความใคร่แบบที่มีอุปกรณ์ที่มีชีวิตพึ่งพา
อ๋อ
เออแล้วเขาไม่ต้องแบบรู้ตัวอะไรทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเหรอ
เพราะถ้าเขาอยากจะเสียวเนี่ยเขาก็ไปใช้ตุ๊กตายางก็ได้นะ
เออ
อ่าฮะ
เออ
แต่ว่าความรู้สึกมันไม่ใช่คนไง
อ๋
เออ
แล้วไม่ใช่คนที่อยากจะไปยุ่งด้วยด้วย
อ อ๋
ครับ
อ่า
อื
อ
เขาจะพุ่งก็ไปหา
มมันก็
อือฮึ
คนคนนี้เลย
ครับบุคคลที่มีความต้องการที่
อือฮึอือฮึ
อืม
อยากจะลักหลับอยากจะทำคนอื่นอย่างนี้เนี่ย
อืม อืม
พี่มองเขาว่าเป็นโรคจิตมองว่าเป็นพวกเอ่อหมกมุ่นทางเพศหรือมองว่าปกติ
ก่อนจะตอบคำถามนี้ดิฉันขอถามกลับไปว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษเวลาคุณเข้าห้องน้ำคุณปัสสาวะเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ เออ เออ
คุณทำยังไงใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหรือว่าใช้สะบัดคะ
สะอาดอ่ะ
ครับ
ต้องบอกกันว่านี่ไงอันนี้อันนี้มันมันฟ้องได้ปะล่ะเป็นโรคจิต
มีมีสะบัดมีเช็ด เออ
เพราะคนเรามันต้องมีรสนิยมที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เออ อ๋
อ๋อคือกำลังจะบอกว่าบาง
อ่า
อ
คนชอบแบบ อย่างนี้หรือบางคนชอบถูถูอ่า
เออ อ่
อ่า
แล้
าอย่างนี้
ฮะ
วแต่
ฉันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยก็คือวิ่งเตะบอลแต่เวลาเข้าห้องน้ำก็นั่ง้ฉี่นะ
โอ อ่า
อืมมันก็ไม่เหมือนกันรสนิยม
<laughs> อย่างนี้จะแบบพี่ซันนี่จะบอกว่า
คือ วิ่งวิ่งเตะบอลหรือวิ่งให้นักบอลเตะอะมีสองอย่างเลือก
อืม
คือวิ่งวิ่งเนี่ยจะเตะบอลแต่คุมมองแต่มองเป้านักบอลไปอย่างเงี้ยไม่ได้เตะหรอกเตะไม่โดน
เอาดีๆอ่า
คือจะบอกว่าเรื่องลักหลับเป็นเรื่องของรสนิยมไม่ได้ผิด
นะ ครับ
ไม่ใช่เรื่องผิด
คือ คือคนที่มีคู่เขาก็จะมีเรียกคนมีคู่อันนี้เราไม่พูดกรณีลักหลับของคู่ตัวเองนะ
ค่ะ
ครับต้องเป็น
อ่าฮะอ๋อ
ตัดออกไปได้ตัดไป
คนอื่นเลย
คู่ตัวเองมัน
ได้เลยเพราะว่าเป็นเรื่องของเขาอะมัน
เรื่อง
ใช่
มันปล่อยปล่อยเขา
ของเขาอ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
ไปแต่ว่าถ้าไม่ใช่คู่เนี่ยแสดงว่าคือมันต้องมีความพึงพอใจสูงสุดหนึ่งอย่าง
โอเค
ครับ
อือฮึ
สองความตื่นเต้นถึงจะตามจังหวะที่สอง
อือฮึ
เออ
ถ้าสมมติลักหลับคนที่นอนอยู่ข้างๆซึ่งมันบังคับพอดีว่ามีแค่แค่สองคนเนี่ย
อืม
อืม
ครับ
มันจะเป็นความตื่นเต้นว่าคือเอ๊ะอยากลองว่ายังไงแต่อาจจะ
อือฮึ
เออ
ไม่รู้สึกว่าอยากลองเพราะชอบคนนี้ก็ได้นะ
เออ
อ๋ออยากรู้ว่ารู้สึกยังไงการที่
เอ อ
อีกคนแบบไม่ได้มี reaction แบบ
เออ
ใช
อยู่ใน moment เดียว่กับเรา
แต่ถ้าสมมุติว่านอนกันประมาณยี่สิบคนในห้องหนึ่ง
อือฮึ
ครับ
อย่างทหารเนี้ย
อือฮึ
ตำรวจเวลาไปเก็บตัวหรือว่าพวกลูกเสือรอด
อ่า
อืม
ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีการย่อง กว่าจะไปถึงเตียงคนนั้นน่ะ
เออ
มันใช้เวลาสูงนะ
โอ้
มันต้องใช้ความตัวเบา
อย่างนี้เขาคือต้องการความตื่นเต้น
ต้องไปถามมาโตริอ่ะ
เออคือไม่ใช่คือแต่ว่าถ้าลักหลับกับไอ้ไอ้ลักหลับนี่มันจะมีอยู่นิดนึงคือมันจะแตกต่างกับไอ้
ว่าจะเป็นนินจาขนาดนั้น อืม
ยังไง
พวกที่แบบย่องเข้าไปแล้วแบบไปทำอะไรเขาว่าอันนั้นมันไม่ไม่ใช่ลักหลับนะสำหรับผมนะ
อืม เพราะว่า
มันคือเหมือนกับการที่แบบ
เนี่ยคะ ข่มขืนไหมคะ
เออข่มขืนการแบบเขาเรียกว่าปั้ม
คุณสมมติสมมติ
มันมีเส้นใสเส้นแบ่งบางๆนะ
สมมติคุณนอนข้าง
เออ
ลักหลับกับข่มขืน
ฉันแล้วคุณมาทำอะไรฉันข้างๆเนี่ยคุณถือว่าลักหลับแต่ถ้าฉันนอนตรงนู้นคุณนอนตรงนี้แล้วคุณย่องไปลักหลับมันก็ไม่ใช่ลักหลับหรอ
ใช่ปะ มัน
ก็รักเหมือนกันน่ะเพราะเขาหลับอยู่
เออ ก็ลักตอนหลับมันก็ต้องเรียกลักหลับอยู่แล้ว
เหรอ
อ๋อ
อืม
อ้าวแล้วแล้วเคยได้ยินข่าวไหมคะที่คนชอบมีอะไรกับศพอะคะ
เออ
จะบอกให้ฟังว่ามีอะไรกับศพนั่นคือเป็นการร่วมเพศกับคนที่ตายแล้วค่ะคุณ
อ่าอย่างนั้น
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลักหลับ
คนละเคสไม่รักหลับเพราะเขาหลับอยู่ฮะ
ไม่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  ลักหลับต้องคำว่าลักมาจากคำว่าขโมยขโมยตอนเขานอนค่ะไม่ใช่ไปขโมยตอนเขาตาย
เออ อ๋อ เอออันนั้นขโมยไม่ได้
เออ
นะฮะโอ้โหอ่ะ
<laughs> หลับอยู่
ถูกไหม
และมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชอบชอบลักหลับหรือว่าไอ้พวกที่ทำแกล้งหลับแล้วโดนลักหลับเออมีสองแบบ
ไง มันมีมันมีวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยคือ
อ่ะสองกรณีกรณีแรกคือคนที่นอนแล้วแบบรู้สึกตัวแต่ว่ารู้ตัวแล้วก็ปล่อยให้อะไร
อ่า
อืมอืม
อย่างเงี้ยก็คือบอกว่าก็วันหลังก็ปล่อยไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นความสุขของคุณ
<laughs> ไอ้นี่มันสมยอมเลย
ค่ะ
อ่าเป็นความสุขของคุณแล้วคุณไม่
อ่าฮะ
เออ
ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรด้วยแต่กรุณานอนเนียนๆนิดนึงเพราะอีกคนเนี่ยจะมีความไหวตัวทัน
ครับ ครับ
อ่าใช่
อะไรแต่สำหรับ
เออ
ใช่
คนที่หลับไปเลยแล้วไม่รู้อะไรเนี่ยคือตื่นมาคือแบบอภัยก็ไปเถอะ
เออ
อ่า
เพราะบางทีเนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ยมันมองหน้ากันไม่ติดเนี่ย
ใช่
อืม
เป็นเพื่อนกันดีกว่า
ทีนี้เอ๊ะ
อย่าเตียงน้อยไง
จะถามด้วยแล้วกันนะว่าใส่หรือเปล่านะถุงเนี่ย
ไม่แล้วแล้ววันนี้มันมีที่เราคุยกันก็คือเรื่องท้องเรื่องติด
อันตราย
อันอันนี้ก็นึกไปถึงคู่ผู้หญิง
โรคอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ผู้ชายแต่ฉันกำลังนึกคู่ผู้หญิงผู้หญิง
เออ
ผู้ชายผู้ชาย
อ่า
เออ
ไบเซ็กชวลที่แบบมีมีมีภรรยาเราไปเป็น
ใช่เยอะแยะอันนั้นแหละมีสิทธิ์ที่จะนอนอยู่ด้วยกันมากกว่าผู้หญิงผู้ชายเยอะเลย
เออ มากกว่า
โอ้โหแล้วคนที่แบบว่าอยู่บ้านมีเมียต่อของออกนอกบ้านไปเป็นเมียคนอื่นเขาอะ
เยอะเลยแหละ อาจารย์
โอ้โห
คุณพระช่วยแล้วรักกันยังไงเนี่ยรักหลายโอ้โหผิดศีลหลายข้อ
เออ
เออ
นะ
ผัวฉันแต่เมียคนอื่น
ใช่
เออ
อะไรอย่างนี้
หนักนะ
อะไรแบบนี้
เออ
มันเป็นเรื่องที่หนักมากเพราะฉะนั้นอย่างผู้หญิงเวลาโดนลักหลับเนี่ยอ่ะอาจจะมีจับบริเวณที่เป็นทรวงอก
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ่อเอาจุกอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ
อ่าฮะ
หรือว่ามีการแบบ
อ่านมันใช่ไม่ไม่ใช่ว่าต้องทำสอดใส่หรืออะไรอย่างนี้
มันก็ไม่ถึงขนาดต้องสอดใส่
อื
ขนาดนั้นตลอดไป
อ่าแต่ทีนี้คนเรานอนหลับบอกคุณผู้ชมอย่างนึงว่าตอนที่เรานอนหลับอยู่เนี่ยมันจะครึ่งหลับครึ่งตื่นหรืออะไรก็แล้วแต่จะรู้ตัวมาก
มอืม
ครับ
น้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยหรือคุณอาจจะคิดว่ามันฝันคือเป็นภาพในหัวจริงๆว่าฝันอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วคุณรู้เรื่องเนี่ย
อืม
ยังไงก็แล้วแต่มันพาคุณไปถึงจุดที่เรียกว่าความเสียวหรือความสนุกได้จริงๆเหมือนกันเพราะคุณห
อ่าฮะ อ่า
อืม
ลับอยู่คุณ
มันไปได้เหมือนกัน
คุณอาจจะนึกไปถึงหน้าใครก็ได้หรือคุณอาจจะไม่รู้หรือเป็นใครก็ได้อ่ะ
จินตนาการ อ่าค่ะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความเสียวเหมือนกับว่า ถ้าเป็นพี่หยิกตัวเอง
อ่าฮะ
กับแตงโมมาหยิกก็เจ็บเหมือนกันน่ะ
ครับ
อาเจ็บเหมือนกัน
ครับแต่เสียวต่างกัน
แต่ไม่รู้ว่าใคร
แต่ไม่รู้ว่าใคร
<laughs> นี่ก็เน้นความเสียว
อะอะไรนะฮะ
<laughs>
เออ เพราะฉะนั้นมันสามารถนึกหรือไม่นึกก็ได้ไงแต่
นะ
เออ
ครับ
โดนหยิกก็คือเจ็บเท่ากัน
ใช่ อ่าฮะ
อืม
สุดท้ายแล้วแนะนำหน่อยไหมฮะ
ฮะ กับเยาวชน
ว่า
สุดท้ายเออ
ที่เขาเหมือนเป็นเทรนด์นะคะเหมือนเป็นเทรนด์ว่าเฮ้ยถ้าแบบ
เออ อยากจะลองกำลังมีความคิดว่าจะลองหน่อย
เออ
อ่า
อะไรเงี้ย
แล้วไอ้พวกที่แบบว่าสมมติไม่ช่ำชองเด็กไม่มีประสบการณ์ท้องไปทำแท้งโอ้โหมันวุ่นวายไปหมดอะเงี้ย
ลักหลับ เออ
พี่ว่านะถ้าเป็นอย่างอย่างซันนี่ยูโฟจะพูดก็จะบอกว่าคือแบบ หนึ่งคุณจีบได้หรือยัง
อือ
อืม
ถ้าจีบไม่ได้เนี่ยเดินเข้าไปบอกเขาเลยว่าผมชอบคุณ
หือ อือหือ
เออ
อืมถ้าเขาไม่ให้ยุ่งก็ไม่ต้องยุ่งเปลี่ยนคน
ครับ
อือหือ
เออ
คือตัดมันแต่ตอนตั้งแต่ตอนแรกเลย
เอออย่าไป
สอง
ตัดปัญหา
บังคับเขา
อ่าสองอยากมีเด็กเขาถามก็ไปเลย
เออ
ถาง
ถาม
ถาม
อ๋อดีมาถางก็ไปเลย
ถ้าถางนี่ก็ปั้มแล้ว
เออ
ก็ถามไปเลยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันจะมีอะไรที่เป็นลักษณะธรรมชาติของโลกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นสามารถที่จะแบบ
คุยกันได้นะพูดกันได้
มีสื่อบางอย่างอ่ะเออมันพูดกันได้อ่ะ
หรือมองตาก็รู้ใจว่าแบบว่าก็ต้องการ
อืม เออ
ว่าเก็ตหรือไม่
อะไรอยู่
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเดิน
เก็ต
เออ
เดินเข้าไปเธออยากมีอะไรด้วยอย่างงี้ก็โดนต่อยกลับมานะเออ
ขอทีดิ
ไม่ไม่มัน
ไม่ใช่นะ
มันมีภาษาอยู่มันมีภาษา
ไม่ใช่นะเออมัน
ขอที
อยู่อ่ามันมีภาษาอยู่
มีภาษาในการพูดคุยก็ต้องรู้จักพูด
อวัจนภาษาฮะคนเออ
เออ
ผู้หญิงเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ฮอร์โมนหญิงประกอบแล้วก็บังเอาไว้
เหรอคะ
ครับ
คือมีอารมณ์ทางเพศสูงกว่าชายแต
แต่ว่ามันบัง่เอาไว้
แต่ถูกกดเอาไว้
มัน ใช่มันต้องเนียน
โอ้อะแต่วันนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวเนี่ยนะฮะมันก็เกี่ยวเรื่องของการลักหลับเนี่ยแหละฮะเรา
เออ ค่ะ เออ
ค่ะ
ก็ได้พี่ซันนี่มาแนะนำนะมาพูดถึงมีเล่าเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ราวประสบการณ์ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ซันนี่มากๆเลยครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีเรื่องอ่าความรู้นะฮะแล้วก็เรายังมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะโดยนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไปกันในช่วงของ
ะ ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ รักต้องกล้าท้าให้ตอบค่ะ
อืม
ช่วงรักต้องกล้าท้าให้ตอบ วันนี้ท้าให้ตอบว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุลักหลับมากที่สุด หนึ่ง มึนเมาถูกกระตุ้นด้วยเครื่องดื่มหรือยาปลุกเซ็ก สอง เด็กมันยั่วให้ท่าท้าทาย หรือ สาม แค่อยากลองเล่นขำๆ คุณผู้ชมคิดว่าข้อไหนใช่สุดๆ ส่งคำตอบพร้อมเหตุผลโดนใจ มาที่แฟนเพจ Facebook รายการเสพสมออนแอร์หนึ่งท่านที่ตอบถูกพร้อมเหตุผลโดนใจ รับรางวัลจากทางรายการไปเลยค่ะ
พวกที่หลับต่อไม่ได้อ่ะอันนั้นต้องมาหาจิตแพทย์ คือเอ่อบางคนโอ้โหนานกว่าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะหลับบางคนถึงเช้าเลย ไม่หลับก็มีตีสามเนี่ยเวลาที่คลาสสิกมาก